สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องต้นหลิวลำเพลิน Official นะคะพี่น้องค่ะ วันนี้หนูมีความคิดหนึ่งที่อยากจะถามคนแต่งหน้าให้น้อง คนแต่งหน้าให้น้องฮักแพงนะคะ แล้วก็คนโดนแต่งว่าเป็นยังไง สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เอ
สวัสดีน้องต้นหลิว
อคนสวยกับคนหล่อสวัสดีพี่เก่งค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี
สวัสดีครับ
่ นี่หนูมีอะไรจะมาถาม เดี๋ยวขอหลีแจก่อนเด้อเสียงอยู่ทางนี้ใช่ไหม ชึบ เป็นไงบ้าง แต่งหน้าให้น้องแต่ละวัน
ฮะ
เมื่อยบ่
ถามว่าเมื่อยบ่ก็เมื่อย
บ่
มันเมื่อยเพราะว่า เราต้องรีบกับงานด้วยไง
อืม
เราก็ต้องทำเวลาด้วย
มันต้องแต่งให้เจ้าของนำ
ต้องแต่งให้ตัวเองด้วยต้องแต่งให้น้องด้วยแบบบางวันแบบสมมติว่านางได้แทนผู้ใดหรือว่านางได้ขึ้นช่วงใดแบบเนี้ย มันก็ต้องมาทัดหน้าอีกรอบหนึ่ง
เออ
ว่าจะแต่งยังไงแบบแล้วก็ต้องมานั่งคิดได้ว่า แต่งยังไง ให้ซ้ำลุคเดิมน้อยที่สุดแบบเนี้ย
เออ
ว่าบางคนเขามักบางคนเขาบ่มักแบบนี้ เพื่อจะได้แบบดูแบบไม่จำเจแบบเมื่อวานสมมุติเมื่อวานหวานไปแล้วมื้อนี้ก็สิแต่งจั่งใดให้มันแหวกแนวจากเดิมไปแบบ เราก็ต้องคิดเอา
แล้วน้องล่ะ น้องเป็นจังไดรู้สึกไงพี่แต่งหน้าให้แต่ละวัน
รู้สึกรักค่ะ
เอาพี่นุกบอกตามความจริง ตอบ
เอากะฮักอ้ายพ่อฮักอ้ายสิไปฮักผู้ใด
เครียดอ้าย
แล้วน่ะเราแบบเป็นทุกอย่างเลยเด้
<laughs>
ทุกอย่างจริงๆ
เออ
เป็นพ่อ
โอ้ย
เป็นอ้ายเป็น
เออ
อีหลีอันนี้ว่า
เอื้อยเป็นแม่ เป็นทุกอย่าง
เป็นเพื่อน
แบบ ถึงไม่มีพ่อไม่มีแม่อ้ายแล้วก็แบบว่า สามารถดูแลแทนได้ในชั่วคราวเนาะเพราะว่าแบบ
อืม
แม่น
หน้าผมชุดอะไรเย็บอะไรจั่งซี้ก็เป็นอ้ายเบิดเลย
อืม
แล้วค่าตอบแทนค่าน้ำใจจั่งซี้หนูเอาให้อ้ายก็บ่เคยเอาเดะไม่อยากได้เลยเราเอาให้เราโอนให้ดีนะหนูมีรายการโปรดหนูเลยสามารถแบบโอนไปให้ได้ตลอด
เออ
แต่อ้ายเลาบ่อยากเอา แม้แต่ค่าน้ำมันค่าอิหยัง มีแต่พ่อแม่ FC ฝากมาให้
อืม
เราไม่ได้ว่าแต่งแบบสมมติว่าเราไม่ได้ฟิกที่ว่าจะแต่งแค่ฮักแพงคนเดียว บางวันถ้าสมมติว่าว่าง
ใช่ มื้อหนูบ่มาจั่งซี้อ้ายเลาก็เอิ้นเด็กน้อยมาแต่ง เอิ้นพี่พี่
ว่าง
New Gen มาแต่งด้วย
หนูแอบไปดูไลฟ์สดอยู่ มีอัน พี่เก่งพี่นุกเกอร์พากันยุ้มหนาเน่ๆแล้วเบิ่งในคลิปแหมเบิ่งในไลฟ์สดแหมเน่ๆนึกว่าฮักแพง
แม่น
ตื่นเบิด
แล้ววันนั้นเขามาดึกพร้อมเนาะ
อืม
แต่เราบอกเด็กน้อยไว้ว่าเราจะมาแต่งให้เราก็ตามสัญญาก็มาแต่งให้เหมือนแบบที่เราเคยสัญญากับเขาไว้ จริงๆวันเนี้ยจะมาแต่งให้น้องเดียด้วยแต่ว่า
เออ
มันเกิดอุบัติเหตุเวทีเราแบบ มาค่ำแบบเนี้ยเราพี่ก็มาฮอดค่ำ
เออ เออ
พี่ตังเหมือนกันไม่ได้แบบบ่ได้เฮ็ดให้แต่หนูคนเดียวเด้อค่ะ
แม่น
เมื่อคืนก็ทำให้พี่เดียด้วย บางวันก็ไปช่วยพี่พึ่งพี่หยังก็ซอย
แต่ว่าส่วนใหญ่เพิ่นสิบ่ค่อยไม่ค่อยออกโซเชียลเนาะ
ซอยเบิร์ด
แมน
เวลาเพิ่นเฮ็ดอิหยังจั่งซี้
ก็คือทำไม่หวังผลประโยชน์
อืม
เฮ็ดให้เบิร์ดนิวเจนไม่ยิ่งนะฮะ ถ้าพี่ลูกเกอร์ไม่ได้แต่งน้องอาร์มก็แต่งให้ใต้เวทีพวกตังพวกอะไรก็ น้องเน่เน่ฟ้าใสอย่างแบบนี้ บางวันเขาก็แต่งให้
เออ แต่ว่าความสมัครใจของน้องแล้วก็เทิงของพี่นำ
ใช่แต่
ถ้าน้องสะดวกมาก็มาเนาะ
ใช่แต่ส่วนมากบางมุมที่ว่า คนไม่ค่อยเห็นไงส่วนมากจะเห็นเราอยู่กับฮักแพงแบบนี้
เออ
แต่บางมุมที่เราไม่ค่อยได้ไลฟ์ไม่ค่อยหลังกล้องใช่ไหม
อืม
เขาไม่เห็นไง อันนี้ก็คือเบื้องหลัง
นี่ก็ถือว่าพี่เลาก็ถือว่าใจดีมากๆนะคะสละเวลาส่วนตัวมาทำให้น้องสวย
ซอยเบิร์ดเด้
อีหลี
บ่แม่น
อืม
บ่แม่นว่าแต่แต่งแต่แม่หญิงผู้ชายก็แต่ง
เออ
ก้องฟิล์มสกายโด เอกแต่งเบิด
เครื่องสำอางเด็กน้อยก็เอา
อันนี้คือเปิดฟรีสไตล์อันฟิล์มเขา
แม่น
เออ
เล่นหน่อย
สิใช้อิหยังก็มาหยิบจับใช้จั่งซี้นะ ก็บ่ได้ว่ากัน แต่ว่าต้องแบบมีระเบียบ เวลาใช้ของต้องรู้จักเก็บ
เออ
บางมือแบบงานกับบ่สะดวก
พี่หลิวจะมาใช้ก็ได้นะ
งานไม่สะดวกแบบเนี้ยอายแล้วก็ แต่ก่อนเนาะหนูโชว์หนูมันอยู่ตรงแดงใช่ไหมล่ะ
อืม
อายแล้วก็แต่งให้หนูแล้วแล้วก็บ่แล้วเด้แล้วก็ได้แต่รองพื้นแล้วก็ขึ้น
<laughs>
อีหลี
ก็คือแบบจังใดก็ได้ให้น้องมันงามแต่
เหลือ5 นาที เนี่ย
อืม
ว่าเราเสียสละเจ้าของแบบ ได้เท่าใดก็เอาส่ำนั้นนะคะ
จะบ่เคยแบบบ่เคยให้เจ้าของแบบ ตกเพลงตกอย่างแบบนี้
อืม คือเราก็รับผิดชอบหน้าที่เจ้าของนำเนาะ
หน้าที่เจ้าของ
แม่น
<coughs> หน้าที่เจ้าของต้องมาก่อน
เพราะว่างานเราก็ต้องเฮ็ด
ตำเลี้ยงลูก
ใช่ ลูกน้อยหอยสังข์ ลูกพ่อกับลูกแม่ทั้งหลายแหละ <laughs>
ดูแลเอานะครับ เลี้ยงเอา
แต่ว่าน้องก็ออกมาสวยทุกวัน
สวยอีหลียอมรับ
ออร่าซุมื้อ
แล้วก็ชอบด้วยชอบมาก
แม่น ไม่มีวันไหนที่จะไม่ชมเลยว่าไม่สวย นอกจากว่าคันแข้ว คันแข้วแล้วจะโอ๊ยบ่สวยบ่สวยบ่สวยหนีหนี
บ่มีค่ะ เพราะว่าบ่ได้เฮ็ดให้คัน
<laughs> คันแข้วค่ะคันแข้วซุมื้อ
ต้นหลิวก็สวย ต้นหลิวก็เก่งพี่ต้นหลิวก็คือผู้อยู่เบื้องหลังคนหนึ่งแหละเพราะว่า
แต่ก่อนก็พี่ริวเหมือนกัน
ถ้าไม่มีต้นหลิวก็คือ คลิปที่พ่อพ่อแม่แม่ได้ดูแบบหน้าเวทีหรือว่าหลังเวทีเป็นคลิป เบื้องหลังแบบนี้ ไม่มีต้นหลิวถ่ายให้พ่อพ่อแม่แม่ก็จะไม่ได้ดูพ่อพ่อแม่แม่ก็ไม่ได้ตามมาดูที่งานใช่ไหมล่ะ
แม่น
เราก็ต้องแบบเอื้อเฟื้อแบบหมายถึงว่า
อันนี้ก็คือความเต็มใจเหมือนกันก็คือ
ก็ต้องมา
ถ้าเราจะไปเราก็ต้องไปด้วยกันเราต้องอยู่กันไปแม่นเราสิไปผู้เดียว คือจะอุ้มไปเบิดเลย นิวเจนทุกคนก็อุ้มไปหมดเลยหนักหลังตอนนี้ปวดแล้ว
ใช่อันนี้
บ้านหลังเดียวกันครอบครัวเดียวกัน
<laughs> แม่น
พี่เตยสวยจังสวัสดีค่ะ
เอ๊
คักเนาะว่าบ่เห็นอยู่หรอก
ผู้ใดย่างมานี่คือผู้ใดย่างมาหลอกนี่คือ
เขาเออจังไหว
อั่น ผู้ใดย่างมาเต้นนี่คือมีแต่คนหน้าขาวขาวอะ
เอา ไฟหรือเปล่า
แม่อายเป็นไฟสวยจริงๆ
ไฟดวงนี้หรือบ่
แม่สันงาม
ในเต็นท์นี่
เอา
บ่ปานใด
ไม่เพราะว่าไฟใต้ล็อกเขาไม่ได้เป็นสีเดียวกันกับของเราเขา
ความหมาย มื้ออื่นไสแต่มื้อก็บ่รู้แล้ว เว้าไปเลยเลย
อ่ะขอถามจากใจอีกอย่างหนึ่ง
ได้จ้ะ
พี่เก่งกับพี่เกอร์ภูมิใจไหมที่เห็นน้องสวยขึ้นแต่ละวันภูมิใจบอกกับผลงานน้อง
ดีใจ
อันนี้
แต่ละมือ
อันนี้เรามีความสุขนะครับเพราะว่า ถ้าเราได้ทำอะไรแล้วแบบ ที่สิ่งที่เราแบบตั้งใจทำให้แบบ
อืม
เราเห็นมันออกมาดีเห็นพ่อพ่อแม่แม่ชม
อีหลี
เราดีใจนะ แล้วลูกเกอร์เป็นคนที่ว่า ไม่ได้รับแต่คำชมติมาได้เลยว่าชอบตรงไหนไม่ชอบตรงไหนอันนี้คือรับคำติชมทุกอย่างว่า
อืม
เป็นคนที่เปิดใจรับได้อะไรพวกแบบนี้อยู่แล้ว
แล้วก็แต่งหน้าตามแบบตามหนูพร้อมเด้
แมน
หนูอ่ะบางสีบางอย่างสีหนูอยากเปลี่ยนอ้ายเปลี่ยนให้หนูแน่อ้ายกับพร้อมเฮ็ดให้ทุกอย่างแก้ไขให้
เออ
คืนหนึ่งนางจะบอก
ตลอด
สมมติแบบแต่งไป
ถ้ามันสวยก็มั่นใจอ่ะ
ดึกมาเปลี่ยนลุคแบบเนี้ย
แม่น
เออ
ก็เปลี่ยนให้นางเพราะว่า
บางอย่างถ้ามันมั่นใจนางก็อยากแต่งดู๋ดู๋แหม ถ้ามันแต่งแม่น
อืม
แล้วมันก็จะทำงานแบบมีความสุข
แมนถ้าวันไหนหน้าสวยคือผลงานเขาออกมาเป๊ะ
อย่าว่าซั้นว่าซี้เถาะ
เห็นไหม
เดี๋ยวนี้หน้าเฟซก็มีแต่แชร์ อั่น ผู้เดียว เอ้า
เวียดนาม
รูปในโทรศัพท์ก็จนว่าเต็ม เทิงวิดีโอ
เออเออ
มีแต่แนวเดียว
แรงแค่
มาเขาบอกพื้นเผาขนเลย
แล้วก็มีแต่ผู้เดียว อืม
มาฮักแพงไม่อยู่หรอกวันเนี้ย
ควรจ่ายค่าโทรศัพท์ให้ฉันด้วยที่ฉันดาวน์โทรศัพท์น่ะ ทำไมไม่ได้มีรูปฉันเลย
ที่เรียกว่า ก็อีหลี ความจำฉันเต็มย้อนนาง
ไม่ใช่แบบหน้าผมนี่สิมันสำคัญด้วยค่ะในการทำงาน
เออ
ถามว่าหนูทำได้ไหมหนูก็ทำได้ แต่ว่าหนูทำได้ไม่สวย
เบื้องหลังความสวยงามกับเป็นพี่เก่งพี่เกอร์เนาะพี่เก่งพี่นุกเกอร์พี่อาร์มพี่ตัง
พี่ตาม
อยากรู้บ่
พี่
มื้อแรกที่ว่าสิได้แต่งหน้านางย้อนหยัง
เออ
บ่ฮู้ว่าอิหยังซุกไปมื้อนั้น สิเดินไปเยี่ยวหรือไปหยังบ่ฮู้ เลยพ้อนาง คุมเฮ็ดอิหยังดูหลุมงุมหลุมงุมอยู่ในเต็นท์แล้วอันนี้
วันนั้นแต่งเอง
ตอนนั้น
อ้าว มันมีข้าวคั่ว
ตอนนั้นครูเต้ยน่ะน้องเต้ยน่ะ
ผัด
เออ
มาไม่ทันงานใช่ไหม
แต่
ใช่
ก็เลยบอกให้นางแต่งรอก่อน
กินบ่ กินบ่
พอดีพี่ก็ทักถาม
ฮะ
พี่ก็เลยทักถามเอ้าเต้ยเต้ยยังมาไม่ถึงเหรอ นางแต่งเองขนตานางก็บ่ทันได้ติด ดนตรีอันเพลงแรกขึ้นแล้ว
อืม
ห่วย
จริงวันนั้นน่ะ
อีหลี
หยุมหน้าไปใน5 นาทีไหมนี่
พี่แล่นไปไต่รอไฟขนตาไอ้เตย
เออ
ไอ้กาวคนกาวตีขนตาผู้ใดบ่ฮู้อยู่ลอกทาง
ของฉัน ของฉัน
แล่นมา
ฉันได้ถามว่าพ่ออายุเขาซุมือ
มาหามีดปาดอัน
คนตา
ตอนนั้นนางนั่งอยู่อะนั่งเต้นกับแม่ติ๋มเนาะ เต้นใหญ่
อืม ถือว่ามันเป็นบุญวาสนานำพา
ก็เลยลิโตนนาง
เป็นแบบ สู้อ้ายมาให้อ้ายมาอยู่น้ำจนฮอดซุมื้อนี้
เดี๋ยวเขาอยู่น้ำกันแล้วจักเดือนละไอายโดนละเดเนาะ
ตั้งแต่ก่อนปีใหม่
ประมาณ 4-5 เดือนแล้วติ
นี่พี่น้องคนที่อยู่เบื้องหลังความสวยงามของน้องในแต่ละวันนะคะ ผลัดกันมาผลัดกันเปลี่ยน แต่งหน้าให้น้องได้สวยขึ้นแต่ละวันอันนี้ก็คือมาถามความรู้สึกจากใจ
อันนี้ก็เป็นลุคใหม่ที่เพิ่งแต่งเมื่อวานแล้วก็ชอบอ้ายก็เลยว่า
อุ้ย ถ้างั้นก็ปิดหน้าไว้ก่อนวันนี้ค่อยดู ไอ้คลิปนี้ฝากไว้ซ้ำนี้ค่ะพี่น้องค่ะ
อ๋อ4 ทุ่มเป๊ะ
ฝากเป็นกำลังใจให้พี่เก่งนะพี่เก่งพี่นุกเกอร์นะพี่น้องค่ะ ที่เนรมิตน้องให้สวยในแต่ละวันนะคะเดี๋ยวเฮากะสิ
ขอบคุณพี่นุกเกอร์กับพี่เก่งนะคะ ในทุกๆวันที่เป็นเบื้องหลังความสำเร็จของตัวนาง
วนเวียนมาถ่ายคลิปแน่ อาจจะได้มาบ้างไม่ได้มาบ้างเพราะว่าแต่งหน้าบ่ทันวันนี้ทันก็เลยมานะคะ หนูฝาก เป็นกำลังใจให้พี่ๆทั้งหมดด้วยนะคะพี่น้องฝากช่องพี่นุกเกอร์ช่องพี่เก่ง
ลำเพลินโชว์ Official ด้วยนะครับส่วนมากนุกเกอร์ตอนนี้ใน YouTube นุกเกอร์จะไม่ค่อยได้ถ่ายนะครับ เพราะว่าพี่นุกเกอร์ก็บ่ค่อยว่างปานใดเพราะว่า ขับรถเองด้วย
เออ
อันนี้มันเป็นคลิปยาวไงใน
ใช่เป็นคลิปยาวแต่ส่วนมากจะเน้นเป็นคลิปเรียวก่อนตอนนี้เพราะว่า เดี๋ยวรอพี่เก่งถ่ายให้
เออโอ้ยพี่เก่งกับว่าสบายเตะ
อาจจะ หา โทรศัพท์ดีๆ หรือ ของอันนี้
โทรศัพท์ฉันกล่องคือเครื่องคิดเลขเนี่ยเฮ้อ ว่าไทยอ่ะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวให้ไปซื้อ16 Pro Max ก่อน
เดี๋ยว เราจะรอติดตามช่องไปด้วยกันนะคะพี่น้องค่ะรอลุ้นวันไหนมีข่าวดีวันนั้นเห็นคลิปแน่นอนค่ะพี่น้องค่ะฝากเป็นกำลังใจให้พี่ๆด้วยนะคะ
ฝากช่องน้องหลิวด้วยนะครับบอกเก่งแห้ง
โอ้ยผู้ที่ตามไลฟ์ก็มูละล่ะเนาะ เอาพี่น้อง เอา
บอ
<laughs> คลิปนี้ฝากไว้สำหรับกับพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ